ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มีกับข้าวบ้านๆมานำเสนอค่ะ แกงอ่อมไก่ค่ะ เครื่องแกงก็จะมีหอมแดงตะไคร้ข่าพริกนะคะ ผักก็จะมีฟักทองมะระผักอีตู่ผักชีลาวมะเขือกวางตุ้งฮ่องเต้ค่ะ เนื้อสัตว์ก็จะเป็นไก่นะคะ
เราจะมาตำเครื่องแกงกันนะคะ เครื่องแกงก็จะมีหอมแดง มีตะไคร้นะคะ แล้วก็พริก พริกนี้เราจะใช้เป็นพริกขี้หนูสดหรือว่าพริกขี้หนูแห้งก็ได้นะคะ ก็ตำเลยค่ะ เอาพอหยาบๆแบบนี้นะคะทุกคน เตรียมตัวไปแกงกันเลยค่ะ นำน้ำเปล่านะคะ ใส่หม้อแกงลงไปเล็กน้อยนะคะ พริกแกงที่เราตำไว้ค่ะ น้ำล้างครกนะคะ พริกแกงของเราเริ่มหอมแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่หั่นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำหม้อเล็กๆนะคะ ก็ประมาณสองถ้วยค่ะ ใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ ก็จะใส่ข่าที่หั่นไว้ค่ะ แล้วก็จะเหยาะน้ำปลาร้านิดนึงนะคะ เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้ค่ะ ไก่ของเราเซตตัวแล้วนะคะทุกคน เราก็จะใส่ผักค่ะ ใส่ผักที่สุกยากก่อนนะคะ ป้าเล็กก็จะเติมน้ำนิดนึงนะคะ แล้วก็จะปิดฝาไว้ค่ะ ผักแล้วก็ไก่สุกแล้วนะคะ ใส่พริกโดดค่ะ ใส่ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ใส่ผัก กวางตุ้งนะคะ อันนี้จะเป็นกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาค่ะ ได้เวลาชิมค่ะ อืม แซ่บมากค่ะทุกคน ป้าเล็กก็จะ ใส่ข้าวคั่วนะคะ หอมมากๆค่ะ เพราะว่าข้าวคั่วเราคั่วเองเนาะ เราก็จะใส่ใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่แล้วก็ผักชีลาวนะคะ ปิดท้ายค่ะ นี่นะคะ แกงอ่อมไก่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อม รับประทานพร้อมเสิร์ฟนะคะ นี่ทำกันง่ายๆนะคะ
ตอนแรกคิดว่าจะทำแกงจืด ตอนบ่ายทำไก่ทอดเหรอ